One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุคนจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษาเนาะจ้า ใครได้ทำบุญสุนทานทางบ้านเราก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเด้อค่ะ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ วันนี้กำลังไปเลาะจ้ากำลังไปเลาะเด้อพี่น้องขานุ่นชูเฟอร์ฮัลโหลสิ
Hallo.
จ้า จะไปเลาะที่ไหนก็ติดตามชมกันนะจ๊ะ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเลาะกันหน่อยนึงค่ะ วันนี้จะไปเยอรมันนีนะคะ ไปแถวเมืองใกล้ๆนี่แหละไม่ไกลมากจากโตโต้เท่าไหร่นะจ๊ะ ค่อยชมความงามนะคะ ด้วยกันเลยจ้าว่าจะเป็นยังไงครับ เมืองแถวเขตชายแดนค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตเยอรมันนีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ถนนหนทางเข้าเขตประเทศเยอรมันแล้วจ้า ไม่มีด่านตรวจเหมือนประเทศไทยเราไปเขมรไปลาวนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะสามารถผ่านไปได้สบายๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่ประเทศเยอรมันนีนะจ๊ะทุกคนค่ะ ธงชาติฮอลแลนด์ธงชาติยุโรปธงชาติเยอรมันค่ะ เมืองนี้ห่างจากบ้าน 20 กิโลเมตรเองนะคะทุกคนค่ะ นะคะ บ้านเรือนเยอรมันนีก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จ้าทุกคนค่ะตอนนี้ก็มาถึงเยอรมันนีแล้วนะคะจอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะไปเที่ยวไปเลาะด้วยกัน1วันนะจ้าทุกคนค่ะช่วงนี้แดดกำลัง 25-26 องศาเลยจ้า ฮัลโหลป้ายายสวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
จ้าไปเที่ยวด้วยกันค่ะ เมืองนี้ก็ห่างจากบ้านโตโต้เพียง18 กิโลเมตรเองนะคะมีธงของประเทศเนเธอร์แลนด์ของเยอรมันนีธงของยุโรปนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันค่ะด้านในนู้นว่าจะเป็นจะใดนะคะว่าจะงามหรือไม่งามก็ไปชมด้วยกันเลยจ้ะ นี่แหละค่ะเยอรมันนีก็จะแตกต่างจากฮอลแลนด์นิดหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ ร้านอาหารเขาก็ทำได้สวยเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ร้านอาหารค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ น่านั่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้หาเที่ยวก่อนนะคะค่อยจะมานั่งแล้วกันค่ะ Wieder turn op. Gaan naar de turn yes. เดี๋ยวพาชมสวนด้านล่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมรอบๆไปด้วยกันค่ะ ว่ายังไงนะฮะ ดอกกุหลาบกำลังงามเลยค่ะทุกคนค่ะ นักท่องเที่ยวก็มีพอสมควรนะคะ สวนใหญ่เหมือนกันค่ะ นู่นค่ะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมปราสาทด้านบนนู่นนะคะ ต้องขึ้นบันไดไปอีกสูงพอสมควรค่ะ วันนี้ก็อยู่เยอรมันนีด้วยกัน1วันเด้อจ้าทุกคนค่ะ สวนสวยค่ะงามดอกกุหลาบงามมากค่ะ นะคะ ไปคุณผู้ชายไปแล้วนู่นเขาม็อบเขาม็อบเขาม็อบไปแล้วจ้า น้ำพุก็สวยงามค่ะ จอร์จโฟโต้เฮียไหม ปราสาทเก่าแก่สมัยก่อนของเจ้าเมืองฝั่งทางนี้นะคะของเยอรมันนีนะคะทุกคนค่ะ ที่ใหญ่โตมโหฬารนะคะสำหรับจอดรถค่ะรถบ้านรถนอนรถ เที่ยวต่างๆนะคะ แต่เราไปจอดรถอีกฝั่งหนึ่งค่ะไม่ได้วนมาฝั่งทางนี้นะคะ เมื่อยหรอบอกครับพ่อใหญ่ขาจะเมื่อยหรอบอกก็มากกับสิเมื่อยหรอบอกคะ โกทอยเล็ตไหม เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปบนปราสาทสวยๆพี่น้องได้เบิ่งกันนะคะนู่นค่ะ พูนทางพุ่นเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเที่ยวด้วยกัน1วันค่ะ กำลังเดินไปหาทางขึ้นปราสาทนะคะทุกคนค่ะ สวนก็สวยเหมือนกันมีแต่ดอกกุหลาบล้วนๆนะคะ ดอกกุหลาบสวยสีแดงสีชมพูค่ะ สลับกับแมกไม้นะฮะ งามเหมือนกันค่ะ ไปเดินขึ้นไปเดินเดินเดินพ่อใหญ่เดินเดินเดินขึ้นไปค่ะทุกคนค่ะ เขาม็อบขึ้นไปค่ะทางขึ้นปราสาทแล้วนะฮะ ขึ้นไปปราสาทด้วยกันค่ะ ยางมาพาผู้เฒ่ามายางขึ้นเขานะครับพี่น้องป่องปลายค่ะมื้อนี้ค่ะ ขึ้นเขาไปเลยค่ะ เข้ากล้องด้วยเยอะๆหน่อยสิวันนี้เขาบอกว่าให้เข้ากล้องด้วยเยอะๆหน่อยสิวันนี้ <laughs> โอ้ย ล่าลอยก็อดเอานะคะมื้อนี้พามาเที่ยวนะคะ เที่ยวต่างประเทศหน่อยนึงค่ะเยอรมันนีนะคะตอนนี้นะคะ ดิฉันมาจากฮอลแลนด์ค่ะ มองจากข้างบนลงไปนะคะ ด้านล่างเขามีงานแสดงภาพศิลปะนะคะ ของศิลปะต่างๆไม่ว่าเป็นแก้วเป็นไม้เป็นภาพวาดนะคะ ที่เป็นซุ้มอยู่ข้างล่างนะคะ ด้านนู้นก็ร้านอาหารค่ะทุกคนค่ะ วิวด้านบนก็สวยนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ หาทางขึ้นไปบนปราสาทก็ต้องดูวนรอบกันอยู่นี่แหละค่ะเพิ่งเห็นแต่กำแพงนะคะ ปราสาทใหญ่โตมโหฬารเก่าแก่ค่ะ ไปพ่อใหญ่ยางไปค่ะ ฮัลโหล เห็นผู้ใดก็ฮัลโหลไปเหมือนละพี่น้องค่ะฉันเป็นสาวไทยใจดีใจงามนะคะ เห็นใครฉันก็ทักทายไปหมดแล้วค่ะ ค่ะกำแพงปราสาทนะคะ มาใกล้ๆก็ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ทุกคนค่ะ กำลังวนหาทางขึ้นทางเข้านะคะ ว่าจะงามจะใดก็ตามกันไปเลยจ้า นู่นล่ะค่ะปราสาทอยู่ข้างหน้านู่นนะคะทุกคนค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ว่าปราสาทนี้ใหญ่โตมโหฬารและสวยงามขนาดไหนเราต้องไปชมค่ะ อุ้ย ข้างล่างท่านผู้ชมเห็นเต่าไหมคะ ยอดนู่น เห็นเต่าไหมคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะทุกคนค่ะ เต่าค่ะ
Schilddrüse.
Ja.
สกิลปัส สกิลปัสนะคะ สวยค่ะ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ โอ้เที่ยงพอดีค่ะระฆังดังสนั่นหวั่นไหวรอบเมืองเลยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ ระฆังที่โบสถ์ที่ปราสาทดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ เที่ยงตรงนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงพอดีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในปราสาทกันนะฮะทุกคนหา ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ความเก่าแก่ก็คงรุ่นเดียวกับ อยุธยานู่นล่ะเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะถ้าเป็นบ้านเราคงเทียบ กับอยุธยาเลยค่ะ อะไรอยู่ตรงนี้ค่ะมาเลี้ยงแกะค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกินหญ้าบ่หนู กินหญ้าบ่หนูกินหญ้าบ่ แกะนะคะนู่น 4-5 ตัวตรงร่มนู้นนะคะทุกคนค่ะ รอบๆปราสาทก็มีแกะด้วยนะคะ ทางเข้านะคะเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะทุกคนค่ะที่จะขึ้นไปบนปราสาทนู้นนะคะ โตโต้ก็เคยมาแล้วล่ะค่ะประมาณ10 ปีที่แล้วครั้งหนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนเด้อจ้ะคนรอซื้อตั๋วก่อนไปพ่อใหญ่ไปซื้อตั๋วค่ะ เจ้ามีหน้าที่ซื้อหน้าที่จ่ายนะคะไปค่ะ รอซื้อตั๋วกันก่อนก็เข้าไปชมด้านในงามๆด้วยกันนะคะ พ่อใหญ่กำลังไปซื้อตั๋วเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ค่าเข้าก็คงตกราวๆ300-400 บาทไทยละมั้งคะ นะคะทางเข้าก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกรอกรายละเอียดกับโควิดโคโรนาหน่อยหนึ่งก่อนด้วยจ้ะ ก่อนจะเข้าสถานที่ต่างๆก็ให้กรอกหน่อยหนึ่ง ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ กำลังเดินเข้าไปในปราสาทกันเด้อค่ะพี่น้องป่องปายค่ะ ชมยาวๆไปด้วยกันเลยนะฮะ ใหญ่โตมโหฬารค่ะด้านในนะคะ สำหรับกำแพงก็สามารถขึ้นเดินรอบๆได้นะคะทุกคนค่ะนักท่องเที่ยวกำลังเดินกันอยู่นู่นค่ะ นี่คือเขตเยอรมันนีนะคะสมัยก่อนก็คงมีเกี่ยวกับพวกไอ้ เจ้าเมืองหรือว่าพวกไอ้ อะไรนะคะ ราชวงศ์พวกเจ้าพวกพริ้นต่างๆสมัยก่อนล่ะค่ะ ก็คือวังเก่าแล้วกันนะคะแต่เป็นของประเทศเยอรมันนีค่ะ ด้านในเขาบอกว่าต้องใส่หน้ากาก อนามัยด้วยนะคะถ้าจะเข้าไปในตัวอาคารนะคะเดี๋ยวค่อยชมกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดไปนะคะ คนค่ะ คันดุลลาเตอร์ละเวนวิกไปตรึกแล้วไปโลบเยียดไป ยอดไว้คานอันเดอร์กันเอียดเบเตอร์เฮียลาเตอร์ เอาไว้ตรึกกันดูเฮีย เอาไว้ตรึกกันไกลเกินเฮีย คานโบฟันเอียด เห็นสมัยเก่าเลยนะคะ 400-500-600 ปีก่อนเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะ ค่ะด้านบนนู่นค่ะ ตายวิวทิวทัศน์นะฮะ นู่นไกลๆนู่นเยอรไอฮอลแลนด์นะคะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะด้านบนนะคะเราเดินอยู่บนกำแพงปราสาทเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนู้นก็ประเทศฮอลแลนด์นะคะ เลยกังหันไปนู้นค่ะ นะคะ พ่อใหญ่ก็เดินอย่างเดียวเลยค่ะไปไปไปพ่อใหญ่เอ้ยแกอยากจะเข้าไปด้านในนะคะทุกคนค่ะ ตามไปด้วยกันแล้วกันนะคะ ว่าด้านในจะมีอะไรให้ชมนะคะ ของเก่าของสมัยก่อนนะคะ เปรียบเสมือนราชวงศ์ของเยอรมันนีสมัยก่อนล่ะค่ะตรงนี้นะคะ เข้ามาด้านในตรงนี้ซิว่าเป็นจะใดครับ ตามหน้าต่างก็มองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ ของฝั่งข้างนู้นทางเมืองนะคะ สวยงามพอสมควรค่ะ เห็นตัวปราสาทเต็มเลยค่ะตรงนี้สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ สวยจริงๆค่ะ ธงชาติเยอรมันนีก็ปลิวสะบัดไสวเลยนะฮะ เก่าแก่มากนะคะทุกคนค่ะโตโต้ก็ยังไม่ทราบอายุที่แน่นอนนะคะว่าปราสาทนี้กี่ ร้อยกี่พันปีกันแน่นะคะ สันนิษฐานไปว่าอาจจะอยุธยาแต่เห็นแฟนบอกว่าอาจจะนานกว่านั้นก็ได้ค่ะอาจจะเป็น800หรือพันปีก็ได้นะคะวิวทิวทัศน์นะคะ จากกำแพงลงไปค่ะ เข้ามาด้านในนี้นะคะทุกคนค่ะ ดูหินดู นี่สิคะที่เขาสร้างมานะคะ ตรงนี้สงสัยสำหรับพวกทหารนะคะ พวกทหาร ยืนดูยืนสอดแนมดูว่าจะมีข้าศึกมามีใครมาหรือเปล่าประมาณนี้นะคะเพราะเป็น ฝั่งด้านหน้าปราสาทค่ะ ด้านในต้องใส่หน้ากากกันนะคะ โอ้มองไปด้านล่างโอ้ยอะไรนู่นครับทุกคนขาลึกๆนู่นค่ะตายห่าแล้ว เดี๋ยวโตโต้จะขึ้นไปบันไดนี้นะคะทุกคนค่ะจะขึ้นไปตรงนี้ค่ะไปดูวิวทิวทัศน์ด้านบนค่ะ ตายตอนนี้โตโต้ก็ขึ้นมายืนอยู่ด้านบนนะคะบนยอดหอคอยของปราสาทนะคะ ตายเหนื่อยเหมือนกันค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะทุกคนค่ะ บนป้อมปราการนะคะป้อมสูงๆนะคะ ตายมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยค่ะทางเนเธอร์แลนด์นู้นไกลๆค่ะ เมื่อกี้โตโต้ขึ้นไปนู่นเลยค่ะทุกคนขาบนยอดนู่นนะคะ ยอดหอคอยนู่นเลยนะคะ ป้อมปราการนี่เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะลงไปจะเดินไปหาตรงตัวปราสาทใหญ่นะคะ ว่าด้านในเขาจะมีอะไรให้เราชมกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตามไปอีกเลยจ้า เข้าไปในตัวปราสาทใหญ่ที่นี้นะคะจะชมอะไรกันนะคะ เดินเข้ามาใกล้ๆดูสิครับ รถคันใหญ่มากรถเก่านะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลย ต้นดอกกุหลาบก็ขึ้น
Gesprochen. Und so haben auch meine Vorfahren in den Ämtern das Recht gesprochen. Die niederen Fälle, die Fälle, die mit Geldstrafen und Ehrenstrafen gelegt werden konnten, wurden vorgenommen im Gerichtssaal besprochen. Dort wurde dann das Urteil gefällt. Alles wurde die Todesstrafe war körperliche.
อันนี้คงเป็นรูปปั้นเจ้าเมืองสมัยก่อนนะคะทุกคนค่ะ ต้นไม้ใกล้จะปกคลุมแล้วจ้า สวยงามค่ะดอกกุหลาบก็สวยนะคะ เจ้าของปราสาทตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ นู่นนะคะ ขึ้นไปนู่นค่ะ จ้าสำหรับทริปวันนี้เที่ยวเยอรมันนีนะคะทริปชมปราสาทเก่าแก่100 ปีพันปีเลยทีเดียวหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขทุกคนนะจ๊ะ